สตาร์ครับซึ่งวันนี้จะมีเจ้าของบริษัทมา
ฮัลโหลสวัสดีครับ
แล้วก็คนที่มีรายรับนะครับ เดือนละ 7 ล้านบาทคุณเจสันนะครับ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำเสร็จ สองทีมลิสเขาหน่อยแล้ว
ปีนี้นะครับเป็นปีทองของ Jeunesse
โอ้โห yes no okay I love you ค่ะ
และปีหน้าและปีต่อๆไป ใครที่ยังไม่มาร่วมธุรกิจกับ Jeunesse นะครับ วันนี้คุณพลาดได้ยังไงครับ แล้วพบกันดูบรรยากาศในงานต่อนะครับ
ให้พวกเราพูดกันว่าติ๊งติ๊งไฟแล้วก็ yes ให้เรานิดหนึ่ง
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ หลายคนใช่ไหมพี่จะได้เรียกมาหลายคนใช่ไหม ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเราเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าอยากนอกจากความสวยแล้วอยากอะไรบ้างอยากได้อะไรบ้าง
อยากรวยค่ะน้อง
โอ้ จบปะ
สวยสวยและรวยมาก
อ้าว
สวยต้องรวยด้วยน้อง
สวยแล้วต้องรวยนะสวยแล้วจนได้ปะไม่ได้นะ ถ้าอยากรวยทำไงถ้าอยากรวยเราบอกว่าเขามีบอกว่า stem cell growth factor ทุกตัวเลยขอแอบแยกเปิดหน่อย
สุดยอดของ Jeunesse
แค่นี้พอนะ
ไม่แต่จริงๆจะบอกว่าแค่นี้ก็ล้างได้เต็มหน้าเลยรู้ป่ะ
ใช่แค่นี้คือบอกว่าหนึ่งหน้านะพี่นะ
ขอโทษนะจะบอกว่าพี่ฟิชจะบอกว่ามันเยอะเกินไปด้วยรู้ป่ะเพราะว่าจริงๆพี่ฟิชใช้นะ
ใช้นิดเดียว
ตอนนี้ก็ร่วมธุรกิจกับบริษัท Jeunesse Global นะครับได้ 11 เดือนแล้วครับ
11 เดือนแล้วเป็นไงบ้างคะแรก
ก็ความที่ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้มากขนาดไหนนะครับ
ๆลำบากไหมคะวันแรก
วันแรกต้องบอกว่า เปรียบเทียบกับวันนี้นะครับ วันนี้มีความพร้อมเยอะๆมากนะครับสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจหรือลังเลอยู่นะครับ ต้องบอกว่าช่วงแรกที่ผมตัดสินใจกับ Jeunesse เนี่ย ระบบสื่ออะไรต่างๆ นี่ยังไม่มีความพร้อมเหมือนปัจจุบันนี้เลยนะครับ 11 เดือนเนี่ยมากกว่า 3 ล้านบาทนะครับ ก็มีทีมงานที่มีรายได้มากกว่า 100,000 บาท ตอนนี้มากกว่า 50 คนแล้วครับ เป้าหมายนะครับภายใน 1 ปีนะครับ ผมจะมี ทีมงานนะครับที่มีรายได้มากกว่า 100,000 บาทเนี่ยให้ได้ 100 คนครับ
คุณทำได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เนี่ยนี่พี่ไก่แอบถ่ายตลอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าลืมลงไลน์นะ
ที่งาน The Star5 นะครับฮอตสุดๆนะครับ วันนี้ผู้นำนะ โอ้ไฟแรงนะ วันนี้ผู้คน หลายร้อยคนนะอยู่ที่ในงานนี้นะ รีบรีบรีบเข้ามานะครับ แล้วท่านจะรู้ว่าเงินเป็นล้านมันซ่อนอยู่ที่ไหน
แล้วก็ใช้เวลาทำ6 เดือนครับ รับรายได้2,500,000 บาทครับผม
6 เดือน2,500,000
ใช่
จากที่
สุดยอดมากๆเลย ใช่ครับผม ก็ต้องบอกเลยครับ upline ผมเนี่ยสวยด้วย เห็นหน้า upline ก็ตัดสินใจแล้วครับผมแน่
ขอบคุณมากเลยนะคะสิ้นปีนี้นะคะ Ruby แน่ๆค่ะ
Jeunesse ครับครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากครับคราวหน้าคุณพลาดไม่ได้เลยครับต้องมาเจอกันครับคราวหน้าครับ
I will never forget that night in my life. We met two amazing people and we welcomed them to our family audience, ready to celebrate our third anniversary.
ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วกับคืนวันในเดือนกันยายนที่จะมีผู้คนมากกว่า 4,000 คนมาร่วมงาน
But I'm even more excited to see 500 Thai distributors in Hong Kong.
แต่ผมจะดีใจมากกว่า ถ้าเห็นคนไทย 500 คนไปร่วมงานในวันนั้นด้วย
Am I right, Thailand?
ผมพูดถูกไหมครับประเทศไทย
ผมเกิดทรัพย์ครับ รอรับเข็นซับไฟครับ เดือนนี้ 200,000 แน่นอนครับ
อุดมเมื่อกิติโรจน์ครับ ชีวิตครอบครัวความหวังความมั่งมีไม่เคยได้มาโดยไม่ตั้งใจครับ
เอกทองคำถ้าความคิดไปถึงจิตใจไปถึง คุณก็ไปถึงแล้วพบกันครับ นวัตเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ คุณทำได้ครับ
วงพกาทรัพย์สมบูรณ์เดือนละล้านค่ะ
ศรีชนานันท์พึ่งไปศาลค่ะ เดือนละล้านค่ะ
นะฮะที่เพิ่งเข้ามาทำธุรกิจ Jeunesse ครับใน ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ชื่อคุณอ๊อฟสุภเดชเดี๋ยวไปดูวิสัยทัศน์เขาสั้นๆครับ
เป้าหมายในไร้ส่วนผมสุภเดชธนวดีวรกุลครับผม
ก็ดิฉันนะคะดารานาพัทรวดีวรกุลค่ะจากอุบลนะคะ รับรางวัลเลยค่ะ
Global นะครับสามารถเป็นบริษัทนะครับที่ติดอยู่ใน top 100 นะครับหรือ top 100แรกนะครับของบริษัทขายตรงที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกครับทุกท่าน พาหนะที่จะพาท่านสู่ความสำเร็จลำนี้กำลังรอท่านอยู่ครับ อย่าพลาดโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตคุณตัดสินใจครับ
ดีที่สุด
ครับจริงๆแล้วผมว่าถ้าคุณจะเลือกทำธุรกิจ network นะครับสิ่งที่คุณต้องคำนึงถึงเขาบอกว่าธุรกิจ network นั้นเป็นธุรกิจที่ long term business นะครับหมายความว่าเมื่อคุณทำแล้วสามารถตกทอดถึงลูกถึงหลานได้นะครับคุณต้องเลือกบริษัทที่มีความมั่นคง
ครับ
อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนั้นคุณต้องเลือกบริษัทที่มี pay plan ที่คุ้มกับค่าเหนื่อยหรือการที่คุณลงแรงไป
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งครับ อย่าทำบริษัทที่มีเงื่อนไขนะครับในการรับรายได้เยอะเพราะคุณจะเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างนะครับได้ลงตัวใน Jeunesse เพราะว่า Jeunesse มีสินค้าที่เป็นนวัตกรรม Jeunesse เป็นบริษัทที่มีความมั่นคงสูงนะครับ Jeunesse เป็นบริษัทที่มีแผนการตลาดที่มีเงื่อนไขน้อยมาก ใครๆก็สำเร็จที่ Jeunesse ได้ครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคุณไก่ เมื่อเข้ามาสู่ Jeunesse แล้วคงจะ พิสูจน์ในสิ่งที่ผมพูดแล้ว
ครับ
แล้วผมบอกว่าน่าจะเป็นบทพิสูจน์บทหนึ่งว่าวันนี้คุณไก่เองก็ประสบความสำเร็จใน Jeunesse ได้ และถ้าคุณไก่ทำได้ ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับ
ทำได้ครับ
Good afternoon, ladies and gentlemen. My name ธเนศวงศา The secret of my success: think big, no doubt, focus on what you want, plug into the system. I am the best, you are the best. อย่าถามต่อ ผมท่องมาไว้แค่นี้ ครับ
What's up, Bangkok? Wow. Man, I don't know. Scott looks too good.